ตาสิน
เลาะไปพี่น้อง
ก็พากันมาเลาะทุ่งให้เบิ่งแหน่ เบิ่งตาเบิ่ง บักเขียบตัวนี้ ตะกี้มันอันนั้นอยู่เด้นี่ เฮาบ่ได้มาเบิ่งนะ เออ มันสุกแล้ว เพราะว่าเฮาบ่ได้มาเบิ่ง มาเลาะเบิ่งต้นม่วงนะพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ทางใต้พี้ ปีนี้บ่เป็นหมากเนาะตาเนาะ บ่มีดอกเด้ ปีกายนี่ ต้นบักม่วงแอปเปิ้ลนี่ ปีกายนี่ดกพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เป็นหยังคือบ่มีหมากเนาะ
ใหญ่แล้ว น้อยกว่านั้นมันบ่ติด
บ่มีหมากเลยปีนี้
พอแล้ว นี่ใหญ่ไว้แล้วพี่น้องเนาะ
ต้นยางนี่ได้หลายปีแล้ว แต่ว่าบ่ใหญ่จักเทื่ออยู่นี่เนาะ เพิ่นบ่ถืกน้ำเนาะพี่น้อง เอามาปลูกไว้ตามคันไฮ่คันนาเนาะ นี่ก็เป็นต้นบักเขียบ แดดฮ้อนเนาะพี่น้อง พุ้นเบิ่งกัน แดดอีหลี แดดแฮง มาเลาะกับตา แดดแดดเนาะ ตาถือเสียมลงมาสิไปกลหยัง
โอ้ย มาหากลเขียดเนาะ
<laughs> มันฮ้อน มันฮ้อนเลยกลับขึ้นมาเนาะ
กลับขึ้นมาเห็นไหมพี่น้องเฮ้ย โอ้ย มาหากล
มันแดดแฮง แดดแฮงบ่เป็นตาอยู่พี่น้อง ขึ้นเมือ คันบ่ตอนแลงลงมาใหม่เนาะ ถือเสียมคือค่ะ
แล้วก็แบกไปเนาะ หาป้ายกลมันแดดน้ำพี่น้องเอ้ย
หากบ่ได้กลอีหยัง ฮ้อนแฮงเพิ่นว่า
คนน่ะบ่กินมันแล้ว ฮ้อนแดดพี่น้อง โอ้ย
ไปเลาะขึ้นเมือ เลาะขึ้นกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดอก แดดหลาย แดดแฮง แดดแฮง อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะ ตาสินยายแดงชาแนลจ้า